อ้าวนกเออ
หืม
กระนาทำไม
หืม
เฮ้ยตัวหัน
ไม่เท่าเด้สามไม่เท่าอยู่ใส่ไม่เท่า
เงิน
อ๋อ ฮะผู้สาวน้อย
อ่ะ
อ่ะ
นกบัดนี้
คนลุก
ทุ
เออ
ทุ
นบเลย
เออ
ขอบใจเพิ่น
อันนี้ให้ให้ผู้เฒ่าไปกินครับ
เออ
อืมสาธุ
เออขอบใจขอบใจ
เฮ้ยสงกรานต์
อ่ะ สงกรานต์
เออ
เป็นสิวแต่น้อยแท้เออฮะ
ตับอาลุ
อ๋อไปเราไปเบิดมือเหรอ ป่าทุกคน
อ่ะ
ขบวนคาราวานเล็กน้อย
แจกขนม
ไปใส่นี่ฮะ
ให้ได้ของวัคซีน
ไปหาปลา
ให้ได้ของวัคซีน
ปลา เบาสิ่งไปใส่อะนะ
คือเป็นน้ำด่างนะ
ฮะ หาปลาอยู่ใส่ น้ำขวง น้ำขวงผู้
แม่ทองตัวนี้
น้ำขวงนี้สิกลับตอนเหรอ
สวัสดีครับ
ตอนแรกสี่ห้าโมง
ปลาสี่ห้าโมงแรงผู้ อ๋อ มาเอาขนมก่อนมาเร็ว มาเอาขนมก่อนมาเร็วสิเอาขนมให้นี่
ไอ้ ไปหาน้ำกวางเหรอ แม่นความนั่น
ของน้อย
น้ำคลองมันไม่น้ำของ ป้าบ้าวอันเมไม่เธอสิสงกรานต์
การ
เอา
สงกรานต์เลย
เอาเร็วเร็ว
สงกรานต์
เท่าไหร่เอ้ย
ทุทุ
ทุทุ
วางก่อนก็ได้
เออป้าป้า
ว่างก็
โอ้
อ้าวนกเออ
หืม
กระนาทำไม
หืม
เฮ้ยตัวหัน
ไม่เท่าเด้สามไม่เท่าอยู่ใส่ไม่เท่า
เงิน
อ๋อ ฮะผู้สาวน้อย
อ่ะ
อ่ะ
นกบัดนี้
คนลุก
ทุ
เออ
ทุ
นบเลย
เออ
ขอบใจเพิ่น
อันนี้ให้ให้ผู้เฒ่าไปกินครับ
เออ
อืมสาธุ
เออขอบใจขอบใจ
เฮ้ยสงกรานต์
อ่ะ สงกรานต์
เออ
เป็นสิวแต่น้อยแท้เออฮะ
ตับอาลุ
เอาลูก
อ๋อไปเราไปเบิดมือเหรอ
เออมัดมือแล้ว
คลองไซอ่ะนะ คลองนี้มันหาบ่ได้หรอ
บ่แม่บ่ได้
ผู้แล
คลองเทินทางเลือ
เทินทางยมราช
ทางยมราช
เจ้าเอ๊ะจังได้ไปนี่
ขี่รถไถ
รถไถอยู่ไส
ไปน้ำเขาผู้เนาะ
เอ้นอกกันเลย
อ๋อ อ๋อคลองข้ามยมราชภู
เออแม่แล้วแม่แหละ
แม่น ของพีดห้วยพีด
เลยอัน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 วิวเทิร์นไปหรอ
เออแม่น่ะ
เอาบ่อนที่เข้าเจ้าปล่อยน้ำหลักข้ามสะพานนะ
เออมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วปล่อยน้ำ
อ๋อ
แห้ง
ได้ไปแวะ
โอ้เฮาก็สิไปอันนั้นตอนเที่ยงพอดีสิไปเบิ่ง
แห้ง
ไปอยู่แถวอันนั้นเหรอสะพานนั่นเหรอหรือว่าไปทางไหน
อันนี้ก็ไม่ค่อยไปได้จ้าเลย
เขาพาไป
อัน
อ๋อ
คนพาไปจากอยู่ ทีมใดจักเลย
อ๋อ บ่าวสิงห์นะครับเพิ่นไปเลย
ไป
คุณ
ไปเด้อไปเด้อ
โดยโดยโดย
เขาได้เป็นเป่าผู้ใดเขาไปหาได้
อ๋อ หันเจ้าเอายังไปใส่ซะเอาไปหลายๆเลยแม่สัน
นี่เด้
อ๋อบ่ฮอดสองเป่าจะมาเด้
บ่ได้แต่เฮาบ่มีแห่เอาตึกเอาละ
อ๋อจักเซน
น้อย เช่นครึ่ง
อ๋อเส้นเครื่องได้เอาปลาน้อยติ ป้าบ่าวสิงเราไปแล้วครับว่าสิมาหาเพื่อนเราบ่ได้เห็นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่อุ้ยไปเลิศ น้อยๆนะกับไปน้ำจักเดือนละเฮือนะฮะ สี่เดือนอ๋อพอดีเดือนเก้าพอดีสี่ห้าเดือนทุกคน อ๋อ ไปดึกกระดุ้งแต่ว่าต้องออกไปขึ้นรถไถในข้าเจ้าป้าเพื่อสิฮอดแต่บ้านนี่ก็เต็มแล้วเด้รถไถไปสิจักคันเนาะ อ๋อไปขึ้นรถไถอยู่บ้านทางบ้านนอกบ้านนากอกนอก จับแต่ย่างไปพูดกับตั้งไกลเนาะเพื่อสิฮอด นี่ทุกคน เขาเข้ามาเลยว่าสิเอาเงินมาให้น้องสิงห์ ถ้าบ่อยู่ก็สิได้ ลบมาอีกพุ่นละแต่สิเข้าไปเบิ่งแม่อุ้ยก่อนว่าสิเป็นจังไดนะครับนี่อันนี้โรงเรียนบ้านนากอกนะครับ อ่านี่โรงเรียนนะครับโอเค <laughs> ถ้าเรามีโอกาสถ้าเราได้ไปยมราชเราสิแวะไปเบิ่งนะครับเพราะว่าตอนเที่ยงนี่ผมสิไปยมราชนะครับก็ถ้ามีโอกาส อาจจะได้เห็นกันนะครับ ว่าซุมเพิ่นไปตึกกระดุงอยู่พุ ห่างจากนี้ประมาณสามสิบ ลักหรือสามสิบกว่าลักนี่แหละทุกคนขี่รถไถไปจะเป็นจังไดนะถ้าถ้าได้เห็นนะถ้าบ่ได้เห็นก็แล้วไปนะครับผมโอเคแล้วคลิปนี้ประมาณนี้ไปแล้วสวัสดีครับ